ผงปลูกมหัศจรรย์หรือ Magic Powder ใช้งานยังไง ก่อนใช้งานนะคะ ทุกคนต้องเอาผงปลูกนี่นะคะ ไปคลุกเคล้ากับน้ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งนะคะ แล้วก็เป็นการจับรากได้ดีนั่นเอง หรือง่ายๆเลย ใครจะเติมน้ำลงไปในถุงนี้แล้วก็เขย่าถุงใช้งานได้เลยก็ทำได้นะคะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ด colocasia กันนะคะ ด้วยผงปลูกมหัศจรรย์หรือ Magic Powder เหตุผลที่เลือกใช้ Magic Powder นะคะ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ 6 ประการค่ะ ทุกคนคือ 1. สารอาหารดี มีอาหารครบพอเพียง มีสัดส่วนพอเหมาะ ไม่ละลายช้าจนต้นไม้ไม่ทันกิน แล้วก็ไม่ละลายเร็ว จนเป็นพิษต่อพืชนั่นเองค่ะ 2. ปลอดภัยดี เพราะเป็นสารธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีอันตราย ไม่มีพิษจากกรดด่างเกลือ ไร้เชื้อวัชพืช ปลอดภัยต่อคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมค่ะ 3. โปร่งดี เพราะไม่ใช่ดิน จึงไม่มีการแน่นตัว แม้แห้งสนิทก็ไม่จับตัวเป็นก้อนแข็ง มีช่องว่างเสมอไม่ว่าจะชื้นหรือแห้ง ไม่ต้องพรวนดิน แม้ว่าเราใช้ไปนานๆ 4. อุ้มน้ำดี เพราะมีขุยมะพร้าวและแกลบอยู่ จึงดูดซับน้ำได้ดีเก็บความชื้นได้ง่ายและได้นานค่ะ 5. จับยึดต้นไม้ได้ดี เพราะเป็นผงละเอียดจึงแทรกช่องรากได้ทั่วถึงและจับยึดรากได้ดีค่ะ 6. อนามัยดี เพราะไร้เชื้อโรคพืช ไร้วัชพืช และไร้แมลงหรือสัตว์อื่นใด จึงทำให้ต้นไม้แข็งแรงโตเร็วและสวยงาม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมเซฟเก็บไว้ดูนะคะ หรือแชร์ให้คนรักต้นไม้ไว้ดูและศึกษากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เพาะเมล็ดด้วย Magic Powder แล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงค่ะ